สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับหมูนะครับส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับและในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ในตอนสุดท้ายด้วยนะครับนี่มีเรื่องน่ารู้ที่เฟี้ยวมากๆเกี่ยวกับหมูด้วยเนาะเพราะว่าหมูสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะมาดูเรื่องแรกครับเรื่องง่ายๆเลยสำหรับหมูนะครับหมูนี่ drop อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับตัวไหนจะเป็นผู้โชคร้ายสำหรับหมูครับ drop อยู่ สี่อย่างเลยนะครับอันแรกก็คือค่าประสบการณ์เนาะส่วนอันที่สองนะครับหมูก็จะ drop หมูดิบนะครับนี่ถ้าตายสดๆนะก็จะได้หมูดิบมาถ้าตายไม่สดก็คือตายสุกนะครับก็คือตกลาวาหรือว่าโดนไฟเผานะครับก็จะกลายเป็นหมูปรุงสุกนั่นเองครับส่วนอีกอันนึงนะครับมันจะ drop อานนะทุกคนนี่เลย อานเอาหายไปไหนแล้วอานเดี๋ยวขออนุญาตเสกเลยแล้วกันนะนี่เลยเราจะได้อานแบบนี้มานะครับนี่เลยอ่ะ ผมจะเอาอานตัวนี้นะครับมาใช้นะครับอานก็คืออุปกรณ์ในการขี่นะทุกคนนะก็คือหมูนี่ขี่ได้นะหมูสามารถขี่ได้นี่เลย ก็คือถ้าเราได้อานแล้วนะครับแล้วก็คลิกขวาใส่หมูแบบนี้เลยนะแล้วเราก็คลิกขวาใส่หมูอีกครั้งหนึ่งและเราก็จะ ขี่หลังหมูได้แบบนี้ครับทุกคนแต่ถ้าว่าหมูมันจะเดินมั่วไปเองของมันเลยนะครับแล้วแต่ใจเขาจะทำนะครับแบบนั้นเลย <laughs> ก็คือพี่หมูไปตรงไหนเราก็จะไปกับมันแบบนั้นเลยนะครับแต่ถ้าว่าถ้าเรามีไอ้นี่ล่ะ ถ้าเรามีแครอทเบ็ดตัวนี้นะครับหมูจะเดินตามไปทางที่เราเลือกนะครับแบบนี้เลยนะ เฮ้ยหมูเดินตามมาเป็นขโยงแล้วครับตอนนี้ ผมคือ ผู้พิชิตตือโป๊ยก่ายหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> แบบนี้เลยนะก็คือหมูมันชอบแครอทนะอืมแบบนี้เอ้ยเดี๋ยว ลายตาหมดแล้วเนี่ยอืมเดี๋ยวเราออกไปที่โล่งก่อนแล้วกันนะก็คือหมูนะครับมันจะ เดินตามแครอทเบ็ดนั่นเองเนื่องจากมันชอบแครอทเนาะอ่าเดี๋ยวผมเอาออกก่อนอืม และหมูชอบอะไรบ้างหมูนะครับชอบอยู่สามอย่างนะครับก็คือแครอทนี่เลยแครอทนะแครอทแครอท แล้วก็จะมีมันฝรั่ง และอีกอันนึงก็จะเป็น เอ่อลูกบีทรูทนะครับตัวนี้เลยแดงๆเนี่ยสามอย่างนะหมูชอบมากๆเลยนะครับหมูก็จะเดินตามเราได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หมูชอบนะครับส่วนเรื่องต่อไปครับเรื่องการผสมพันธุ์หมูกันบ้างนะครับก็ใช้สามอย่างเนี่ยนะในการผสมพันธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอ่อมา love scene ตรงนี้ดีกว่านะนี่เลยมีสองตัว หมูสองตัว love scene กันหนึ่งสอง และเขาก็จะได้ลูกหมูออกมา นี่เลยครับโอ้โหลูกหมูน่ารักเชียวอ่ะเอาให้หน่อย ลูกหมูตัวนี้นะครับ มันจะออกมาแล้วก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการเติบโตนะครับและหลังจากนั้นนะครับมันก็จะกลายเป็นแม่หมูพ่อหมูเนาะ และ พ่อหมูกับแม่หมูสองคนนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้อีกนะครับ ก็คือต้องรอ cooldown ห้า นาทีนะครับ แล้วก็จะผลิตลูกหมูออกมาอีกนะ ตอนที่เราให้อาหารมันหรือว่าปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวมันก็ออกมานะ แค่เลี้ยงหมูไว้สองตัวนั่นเองครับ และถ้าเราอยากจะให้ลูกหมูโตไวๆนะครับ ก็เอาแครอทหรือว่าพวก มันฝรั่งหรือว่าบีทรูทนี้เอาให้ได้นะครับ สามอย่างเนาะ มันก็จะเร่งการเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบ นาที เออ ประมาณนั้นนะทุกคนนะ แต่ผมชอบ เอ่อ ขี่หลังหมูนะ นี่ไง <laughs> มันเจ๋งดีว่ะทุกคน ขี่หลังหมู เดี๋ยวนะ นี่เลย ขี่หลังหมูแล้วหมูก็เดินตามเราแบบนี้นะ เจ๋งดีว่ะ ผมว่านะ นี่ไง <laughs> โคตรชอบเลยว่ะ แบบว่า เออ มันสนุกดีเนาะ ประมาณนั้นนะทุกคนนะ นี่เลยครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการขี่หลังหมูแบบง่ายๆนี่เองครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนนะ สลับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือต้นแบบของหมูนะครับ นี่ ก็คือหมูนี่เป็นต้นแบบของอะไรบางอย่างของตัวม็อบบางอย่างของเกม Minecraft ด้วยนะครับ ก็คือภาพนี้เลยนะ หมูเป็นต้นแบบของ creeper นี่ครับทุกคนนะ โอ้โห ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่า creeper นี่มีต้นแบบมาจากหมูเฉยเลยนะครับ หน้าตามันต่างกันยังไงเนี่ย creeper ครับทุกคน เราจะเอา creeper ออกมานี่ไง creeper นี่มันหน้าตาเหมือนหมูยังไงวะเนี่ย <laughs> มันก็คือ หมู ที่ยืนได้เลยครับเนี่ย โอ้โห แสดงว่าเขาอาจจะบล็อกเดียวกันเนาะ นี่ไงเป็นหัวเนาะ แล้วก็เอาตัวมันยืนขึ้นนะครับ แล้วก็เอาขามันลงมาเนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีมันนิดนึงนั่นเองครับ นี่เลย ตามรูปนี้เลยนะครับ และอีกเรื่องนึงครับ หมูในเวอร์ชั่นเก่ากับหมูในเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เราเล่นนะครับ หน้าตาจะแตกต่างกันมากเลยนะ ส่วนอีกเรื่องนึงครับ เรื่องที่ว้าวเหมือนกันนะครับ ก็คือการแปลงร่างหมูนั่นเองครับ โดยการใช้ตรีศูลนั่นเองครับ นี่ก็คือตรีศูลตัวนี้ครับ มันมีความสามารถหลายอย่างนะ หนึ่งในความสามารถของตรีศูลนะครับ ก็คือการ ทำให้ฟ้าผ่าลงมานั่นเองครับ และถ้าฟ้าผ่าใส่หมูนะครับ ตอนที่ฝนตก หมูจะกลายเป็นซอมบี้แบบนี้นะครับ เป็นปีศาจซอมบี้ที่ถือดาบด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ไอ้ปีศาจพวกนี้นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะกลับเป็นร่างหมูปกติแบบนี้ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าฝนไม่ตกแล้วเราก็ทำการ ตีหมูแบบนี้นะครับ คลิกขวาค้างไว้นะ แล้วก็ปล่อยตีศูนย์ออกไป หมูก็จะไม่กลายเป็นซอมบี้นะ นอกเสียจากตอนฝนตกเท่านั้นอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำให้ฝนตกกันดูนะครับ ทุกคนนะปะ ฝนตกต้องเป็นแบบทอร์นาโดเลยนะครับ แบบฟ้าผ่าแบบแรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้จริงเปล่า นี่ ขอให้ฟ้าผ่านิดนึง ทีนี้ครับเราคลิกขวา แล้วก็ พึบเข้าให้ เป็นไหม อ้าวหมูตาย หมูไม่เป็นว่ะตายไปเลยครับจังหวะนี้ได้แครอททองมาด้วยเอาใหม่ใหม่ นี่ครับนี่ไงทุกคนนะป่ะ หมูตัวเมื่อกี้กลายเป็นซอมบี้หมูไปแล้วนะครับเอาอีกตัวหนึ่งเอาเดี๋ยวนะ ผมไปนั่งหลังหมูว่ะนะเดี๋ยว มันมองว่าผมจะไปไปไปขึ้นว่ะอ๋อนี่ไงป่ะ ตอนนี้ครับหมูของผมนะครับมันมันกลายเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้วแล้วฟ้าก็ผ่าลงมาแบบนี้ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของตรีศูลนะครับที่สามารถทำให้หมูกลายเป็นซอมบี้ได้นั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับ